การเรียนนักประธานที่ลบครับ <c oughs> กับผมนายเสรีสวนนภานนท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาในประเด็นที่หาเรื่องอยู่นี้เรื่องที่จะต้องพิจารว่าเป็นยติหรือไม่ต้องกาบเรียนว่าส่วนที่ผมจะกาบเรียนนานประธานนี้เป็นคนละเรื่องคนประเด็นกับที่ผมได้กาบเรียนเสนอไว้ ว่าข้อเสนอบุคคลเป็นนายฐุงตีที่เสนอคุณพิชิตาเป็นการเสนอชื่อซ้ํานั้นเป็นการไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและขัดกับรัฐธรรมนูญซึ่งผมขอยกไว้ก่อนนะครับมันจะได้ไม่ไม่ไม่ไปปนกันระหว่างที่เรากําลังพิจารณาเรื่องยติตามข้อสี่สิบเอ็ดหรือจะไปตีความตามมาตราไอ้ตามข้อร้อยห้าสิบเอ็ดท่านประธานครับในส่วนเรื่องคําว่ายติเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วคำว่ายติเนี่ยมันมีความหมายในตัวองมันเองแล้วผมว่าคนทั้งประเทศในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยสถานศึกษาหรือแม้คนที่มีความรู้ความเข้าใจผมว่ารวมถึงสมาชิกรัฐสภารวมถึงสอสอสอวอที่ผ่านมาในสภาเราทำหน้าที่เปิดสภามาเป็นร้อยปีท่านประธาน เกือบๆครับเป็นที่เข้าใจครับท่านประธานว่าคําว่ายัตติคืออะไรยัตติก็คือเรื่องที่นําเข้า,าสู่การพิจารณาในสภาแล้วจะต้องลงมติทุกเรื่องนะครับท่านประธานครับที่หากว่าเป็นเรื่องที่นำเข้าสู่สภาแล้วต้องลงมตินั้นมันเป็นยัตติหมดแหละแต่มาในวันนี้มันแปลกครับท่านประธาน สมาชิกเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีประสบการณ์เยอะในการทำงานในสภาผมก็ได้ฟังความเห็นว่ายติที่เสนอมานั้นตอนแรกตอนแรกบอกไปเลยยืนยันกันชัดเจนว่าเรื่องที่กำลังพินานี้ไม่ใช่ยติยืนกันกระต่ายขาเดียวตะโกนกันลั่นสภาว่าไม่ใช่ยติ แต่พอเราเอาข้อบังคับข้อ138ซึ่งอยู่ในหมวดเรื่องการวิจารณาให้ความเห็นชอบนายมตรีว่ามาตราข้อบังคับข้อ138บัญญัติไว้ชัดเจนว่าเป็นยติเสียงเริ่มเปลี่ยนครับท่บทานประธานเปลี่ยนเป็นว่าเป็นยติแต่เป็นยติประเภทที่ไม่ใช่เป็นยติทั่วไปเป็นยติ ทีเสนอเฉพาะการพิจารณาให้กวามเห็นชอบนายกรมตรีเท่านั้นซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเนีครับเราก็พยายามจะตีความกันครับท่านประธานตีความว,าว่ามันไม่ใช่ยติตามข้อ41แต่มันเป็นยติอื่นๆทั่วไปที่เสนอเฉพาะการเห็นชอบนายกรมตรีเท่านั้นซึ่งจริงมันไม่ต่างเลยครับท่านประธานครับ สิ่งที่เรากำลังพิี่ณาอยู่นี้ล่ะครับถ้าเราพูดกันแบบตรงไปตรงมาคนทั้งประเทศได้ยินนักเรียนนักศึกษาก็ทราบนะครับคนที่มีความรู้ความเข้าใจในอักษรภาษาภาษาไทยมีพจนานุกรมให้คำอธิบายไว้ว่ายตินะครับก็คือเรื่องที่นำเสนอในที่ประชุมสภาแล้วต้องมีมตินี่คือพราัยติครับ มันไม่ใช่ว่ามติที่อยู่นอกเหนือนะครับว่าคําว่าไม่ใช่ยติทั่วไปนะครับนี่คือประ,ประกรัรประการแรกที่ผมกงกาบเรียนว่าเราพยายามอย่าไปเบี่ยงเบนเลยครับเราพูดอย่างไรนะครับคนข้างนอกเขาฟังครับเขาก็มีความรู้ความเข้าใจไม่ใช่เรามาถกเถียงกันด้วยถ้อยคําภาษาที่แตกต่างกันอย่างที่ทํากันอยู่ความจริงก็คือความจริงความหมายก็คือความหมายยติมันก็คือยติ นี่คือความเป็นจริงที่ที่เรากําลังพิจารณาอยู่ท่านประธานครับในส่วนยติที่เรากำลังพิาณา,นา,นาข้อ41เนี่ยนะครับมันเป็นยติจากเรื่องที่เราได้พิจารณากับของการประชุมการเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนายกรัฐมนตรีในคราวก่อนมาแล้วแต่ปรากฏว่าก็มีการนําเสนอมาพิจารณาในที่ประชุมอย่างนี้ซ้ําเข้ามาอีกมันก็มีประเด็นที่สมาชิกเนี่ยนะครับ เขาเห็นว่ามันก็เป็นยติที่ไปเสนอซ้ำซึ่งมันขัดกับข้อบังคับและข้อบังคับนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะนำมาพิจารณาในสมัยประชุมนี้ได้นะครับมันก็เป็นประเด็นนะครับที่สมาชิกเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับยตินี้แต่อย่างไรก็ตามก็ท่านประธานส่วนท่านประธานรัฐสาภาเนี่ยนะครับท่านก็อยากจะหาข้อยุติครับท่านก็เสนอว่าในการจะพิจารณา คำว่ายติตามข้อ41ดังก่ลาวนี้เนี่ยนะครับมันต้องตีความหรือไม่เพราะว่ามีสมาชิกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับไปตีความว่าไม่ใช่ยติเกิดขึ้นผมได้กราบเรียนนะครับว่าถ้าหากว่าจะพูดประเด็นนี้นะครับมันก็ถกเถียงแถลงกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีประเด็นว่าสิ่งที่พิสภากำลังพิจารณานั้นเนี่ยนะครับเป็นข้อเสนอ ที่สมาชิกเขาเห็นว่ามันขัดนะครับมันขัดมันเสนอซ้ำานะซึ่งเป็นไปตามข้อ41ซึ่งจริงๆแล้วนะครับไม่มีความจำเป็นเลยครับว่าจะต้องไปตีความตามมาตรา151นะครับเพราะสมาชิกส่วนที่เขาบอกว่าการเสนอชื่อซ้ำนั้นมันขัดตามข้อบังคับข้อ41เขาไม่ได้สงสัยในข้อบังคับเลยนะครับเจปาทธาน เขาเพียงแต่ว่าเขายืนยันว่ามันขัดแต่ส่วนท่านที่ไม่ขัดก็ผมว่าประเด็นนั้นไม่มีละมันก็ไม่มีประเด็นกับที่ท่านประธานรัฐสภาเนี่ยนะครับมีความประสงค์ต้องการที่ให้ประชุมอย่างนี้ตีความครับว่ามันเป็นว่ามันเป็นข้อบังคับตามที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเห็นหรือไม่ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะบอกจะมีประเด็นเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีประเด็นว่าการพิจารณาลงลง,ลงมตินั้นเนี่ย เป็นไปตามสมาชิกท่านที่เสนอว่าข้อเสนอของบุคคลจะเป็นนายมตีนั้นน,นะครับขัดกับข้อบังคับข้อ41หรือไม่หรือมีเหตุอันจำเป็นที่จะต้องไปตีความตามมาตรา151มันก็มี41กับ151นะครับมันไม่ต้องไปตีความมันอื่นแล้วครับว่าข้อเป็น,ปนคำวินิจฉัยถึงขนาดว่าจะเป็นเป็นยติหรือไม่ นะครับมันไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นมันแค่มีสองส่วนครับส่วนหนึ่งสมาชิกเห็นว่า4ี่สบดนั้นชอบแล้วนะครับเสนอมาก็คือขัดกับข้อบังคับข้อ4 1เออีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นประเด็นที่ท่านประธานรัฐสภาเสนอไว้ว่าขอให้ตีความมันก็มีประเด็นมันต้องตีความไหมหรือว่าจะดําเนินการไปเลยตามข้อ4 1บที่สมาชิกเขามีความเห็นไว้นะครับผมว่านี้ครับผมอยากให้ประเด็นนี้ชัด มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็งงสมาชิกแต่ละคนก็พิปลายไปแล้วก็ลึกไปจนถึงนะครับว่าสมควรที่จะเป็นนายกตีได้อีกนะครับตามรัฐธรรมนูญซึ่งผมมารอจังหวะนั้นอยู่แล้วผมอยากให้ประเด็นนี้มันเคลียร์ไ้ก่อนท่านประธานแล้วเดี๋ยวผมจะว่าต่อไปว่าสิ่งที่ท่านกําลังเสนอชื่อบุคคลมาเป็นนายกรมตีดังกล่าวนั้นเป็นการซ้ําเป็นการเสนอซ้ําเป็นการขัดรัฐธรรมนูญที่ได้บัญญัติไว้ บางท่านอาจจะไม่ได้มองประเด็นนี้แต่ผมเนี่ยเห็นประเด็นนี้ผมจึงอยากจะอภิปรายอยากจะเสนอสิ่งที่ผมเห็นและคิดว่ามันถูกต้องตามรัฐธรรมนูญนะครับก็เลยกราบเรียนรรท่านประธานครับว่าประเด็นเนี่ยมันมีข้อ41กับ151นะครับถ้าถ้าจะตัดสินอย่างไรนะครับก็อยู่ใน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 กรอบนี้เท่านั้นขอบุณน้ท่านประธรรานครับ